สวัสดีคะ่ะหนุ่มๆวันนี้ลิต้ามีตัวช่วยนะคะสำหรับหนุ่มๆคนไหนที่กำลังเจอปัญหาหลังเร็วแตกง่ายไม่อึดไม่ทนนะคะอาหารเสริมที่ลิต้าจะมาบอกต่อกันในวันนี้นะคะนั่นก็คือน,นี่เลยค่ะบาลานเอ็กซ์นั่นเองนะคะบอกเลยว่าตัวนี้คือทานดีมากและเห็นผลจริงนะคะถ้าทานแล้วไม่เห็นผลเนี่ยเขายินดีคืนเงินถึง2เท่าเลยนะคะง่าย เพียงแค่ทานครั้งละาน1เม็ดก <half. S 1> ่อนทํากิจกรรม15นาทีเท่าน er <ans> <to S 2> ั้นเองนะคะจะช่วยลดการหลั่งเร็วค่ะต่อรอบ2รอบ3ได้สบายอึดทนนานยิ่งขึ้นด้วยนะคะบอกเลยว่าคุ้มมากกล่องหนึงได้ถึง10แคปซูลเลยนะคะไปหาซื้อทานกันนะบาลานเอ็กวัตกรรมอาหารเสริมสำหรับท่านชายปลอดภัยอัดแน่นด้วยสารกัดจากธรรมชาติร้อเเซ็์ ถังเช่าไวอากาแห่งเทือบเขาฮิมาลัยช่วยขยายหลอดเลือดเสริมสร้างฮอร์โมนเพศชายให้มากขึ้นเพิ่มโอกาสการมีบุตรสมเกาหลีลดอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเห็ดหลินจือยาจีนชั้นสูงฉาย,ยาเทพเจ้าแห่งชีวิตมีฤทธิ์เสริมระบบภูมิคุ้มกันร่างกายลดความดันโลหิตโกจิเบอรี่เพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนกระชายดำสมุนไพรอีกชนิดมีสรรพคุณช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศทำให้ท่านชายฟิตปังเพิ่มประสิทธิ ภาพเพิ่มขนาดแข็งตัวได้เต็มที่ให้คุณอื่นได้ดักใจตอกย้ำความมั่นใจด้วยรีวิวจากผู้ใช้จริงเราทำเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดของน้องชายนะครับที่มันใหญ่โตขึ้นนะฮะทำให้น้องชายของเรานะครับตื่นตัวได้เต็มที่ดีกว่าเดิมด้คับทาน1เม็ดก่อนไปปฏิบัติ30นาทีนะครับมันจะช่วยทําให้คุณมัน่นใจมากยิ่งขึ้นทําให้ตรงนั้นแข็งตัวได้ดียิ่งขึ้นและการมีเพศสัมพันธ์ทําให้ตรงนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับสาหรับท่านใดที่มีปัญหาน้องชายไม่แข็งเบิ้อลรอบไม่ไหวหลังเร็วแตกไวผมแนะนำเลยครับบาลานซ์เอกนะครับหุดยอดยาทำแข็งแห่งปีกินหนึ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวช่วยนะครับทำให้ผมนะครับแข็งเร็วขึ้นนะครับกินไปแค่15นาทีนะครับแข็งมากๆเลยครับยังแก้ปัญหานะครับเรื่องปัญหาหลังเร็วอีกด้วยนะครับถ้าทานต่อเนื่องนะครับขนาดก็จะเพิ่มอีกด้วยนะครับใช้ดีมากแม่ขอบอกแม่ยืนใจชอบเยียนแล้วผัวก็เย็ดมันมากถ้าได้ทานตัวนี้ไปค่ะผ่านมาตรฐานการรับรองจากอยปิดฝังด้วยโปรโมชั่นพิเศษจากราคาปกติ1,290บาทลดเหลือเพียง690บาท มิตต่อเนื่องวันนี้ซื้อ2กล่องแถมฟรีอีก1กล่องจัดส่งฟรีทั่วประเทศและบริการเก็บเงินปลายทาง